อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบแปด นาทีครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ ถนนวิภาวดีรังสิตครับด้านขาออกครับหรือมอตรงข้ามมอเกษตรครับแยก งามวงวานแครายนะครับเรียบร้อยนะครับนะ อย่าหาปาดครับเส้นทึบครับบริเวณตรงนี้ จะเป็นบริเวณที่ ตำรวจนะครับ ชอบมายืนดักครับ กวดขันวินัยจราจรรถที่ฝ่าเส้นทึบครับอันนี้ก็ขอ ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางนะครับ จุดนี้นะครับอีกจุดหนึ่ง ไม่ได้แผ่วเลยนะครับนะจุดนี้ก็เหมือนที่อยู่ที่ แยกหลักสี่แจ้งวัฒนะนะครับทุกคนตรงนั้นก็ เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกันกับบริเวณตรงนี้ใครมีประสบการณ์ดีๆก็ ช่วยกันบอกต่อกันนะครับนะญาติพี่น้องที่ขับรถในกรุงเทพมหานครนะครับเส้นทึบยาว บอกเลยนะครับจุดนี้ยาว อืมยาวพอสมควรอยู่ พี่พี่ตำรวจจราจรกลางนะครับบริเวณตรงนี้ วันนี้มีสองนายครับ สวัสดีทักทายครับครับ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์วันหยุดใครหลายๆคนแต่ตำรวจไม่หยุดนะ พี่เขาก็ยังขยันนะครับเข้ามาแล้วก็ด้วยความสุภาพครับอย่าไปด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ่าเพื่อป้องกันการฟ้องร้องกันเนาะอ่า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 อยู่ไหนนะอ่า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 โอ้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 เรียบร้อยบอกแล้ว อ่ามีทั้งนะครับรถ อ่า เอส ยู วี แล้วก็พวกฟอร์จูนนงฟอร์จูเนอร์นะครับเยอะมากครับที่ ปาดเข้ามาตรงนี้เนาะ วันนี้มีสองนายครับโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวเลย <laughs> อ่านะครับอยู่ก็ไกลพอสมควรอยู่นะครับ อ่าส่วนมากจะปาดเส้นทึบนะครับออกมาหลง อ่าถ้าหลงทางนะครับก็ไปกลับรถดีกว่าเนาะอืม อย่ามาใช้บริการเลยนะครับเสียตังค์ <laughs> นี่ ด่านไม่ต้องครับยืนดักมันง่ายดี แบบนี้เลยครับ บ้านผมเกินว่าจ้าบจ้าบเอออุ้ยวันนี้อากาศร้อนดีเนาะ อากาศร้อนมากครับ แต่ไม่ตกนะแต่ฝนกำลังมานะครับทุกคนเห็นไหม นี่ฝนกำลังมาแล้วนะครับแต่ตรงนี้ บรรยากาศดี เออ ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนิดนึง เออมันอาจจะโค้งคิงโค้งคิงหน่อยเดี๋ยว อืม พอดี ใช้ขามา เรียบร้อยไปแล้วนะครับนะ เอาใหม่ เห็นไหมเรียบร้อยอีกคันหนึ่งแล้ว โบกเสร็จนะครับมีที่จอด อย่างสบายเลยนะครับทุกคน โอ้โห คนมาใช้บริการนี่ครับตั้งแต่ผมถ่ายมานี่เยอะนะ เออเยอะนะเยอะพอสมควรอยู่นะครับ วันนี้มีสองนาย พอดี ขามันสั่นนะครับอืมระยะทางมันไกล อ่าใครที่เข้ามานะครับตรงนี้จะเป็น ถนนวิภาวดีด้านขาออกครับตรงข้ามกับมอเกษตรเลี้ยวซ้ายจะไป แยกแครายครับ ตำรวจจราจรกลางยืนดักรถที่ฝ่าเส้นทึบครับ อืม บางคนก็บอกว่า สมควรแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้นะ อ่าผมนะครับมารณรงค์นะครับ ไม่ให้ทุกคน ปาดฝ่าเส้นทึบนะครับนะอันนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับมารณรงค์วันนี้สวัสดีพี่บรรเจิดครับสวัสดีทุกคนเลย ค่าปรับมันแพงครับ ก็ต้อง ศึกษาเส้นทางดีๆครับตำรวจเขาก็ขยันขันแข็งกันอยู่แล้ว เราก็ต้องรอนะครับรอ รถเขาทำผิดอะไร อ่าส่วนมากนะครับบริเวณตรงนี้ก็ปาดนะครับเส้นทึบหรือฝ่าเครื่องหมายเส้นทางการจราจร นะครับ อ่ามีสองนะครับมีสองที่ที่ตำรวจจราจรกลางชอบมายืนดักนะครับนะ ยืนยืนดักรอเลยนะครับดักรอที่รถที่ปาดนะครับเส้นทึบ ในอนาคตนะครับภาวนาให้มีตัวหนอนนะครับยาวๆเลยนะครับ หลายพื้นที่นะครับเขาก็มีตัวนงตัวหนอนนะครับมา แต่บริเวณสองจุดนี้เขาไม่มีเพราะอะไรก็เอาไปคิดพิจารณาเองแล้วกันนะครับนะเออทุกที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีปัญหาแบบนี้แต่เขาก็ เอานะครับตัวหนอนเนี่ยมากั้นไว้ไม่ให้รถมอไซค์ปาดรถยนต์ปาดนะครับแต่จุดนี้นะครับมีกระติดเดียวนะเออยาวมากครับนะ เออไม่อยากจะใช้คำว่าเออเป็นหลุมพรางหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับไปพิจารณาเองแล้วกันทุกคนก็ ใช้ดุลพินิจพิจารณาเองแล้วกันว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้เออ แต่ก็ไปโทษเจ้าที่ตำรวจไม่ได้ครับนะ คงไม่ใช่อำนาจหน้าที่ที่จะให้ตำรวจเอามาปักเนาะไม่รู้ว่าเป็นหน่วยงานไหนแต่เราให้เห็นเลยครับว่าการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างเนาะเออ ก็เป็นประมาณนี้แหละ ตำรวจทำงานไปก็ระแวดระวัง บนสะพานลอยนะครับนะ <laughs> ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ว่าเอ้ยเจอป้อมหรือเปล่า <laughs> เราไม่รู้นะเออ นี่ให้เห็นกันนะครับอยู่ในระยะที่ปลอดภัยครับผมอยู่ที่ปลอดภัย ไม่ได้เข้าไปรบกวนการทำงานของเจ้าที่ตำรวจใดๆทั้งสิ้นนะครับนะแต่ถ้าเห็นป้อมประนอมก็สามารถที่จะมารณรงค์ประชาสัมพันธ์ไปพร้อมๆกันกับป้อมประนอมได้เนาะอันนี้เราไม่ว่านะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเราสนับสนุนอยู่แล้วการทำความดีเป็นสิ่งที่ดีครับนะ อืมแต่ถ้าทำไม่ดีอันนี้ก็แล้วแต่นะครับนะแล้วแต่เคสกรณีไป ว่ากันไปนะครับอืม อ่าพอได้จบเสร็จนะครับก็ยืนดักใหม่ ถ้าเราเข้าไปนะครับ เราจะไม่ได้เห็นภาพเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อืมถ้าผมแบบแสดงตัวแบบออกไปยืนเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นนะครับแต่เรา ดูสังเกตการณ์แบบนี้เราจะได้เห็นนะครับพฤติการการทำงานของเจ้าที่ตำรวจจราจรเห็นไหม เออนะครับนี่แหละครับเป็นงานเป็นหน้าเป็นตาของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเออเรื่องราวดีๆแบบนี้ จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ได้นะครับนะเป็นสิ่งที่ดีตำรวจ ก็ทำงานเต็มกำลัง คุ้มค่าครับคุ้มค่ากับภาษีที่พี่น้องประชาชนจ่ายไปเนาะเออ ทำงานกันไม่เว้นวันหยุดนะครับ นี่แหละครับชีวิตจราจรกลาง จนกว่าจะได้แต่ละใบมันก็ยากลำบากอยู่นะ วันดีคืนดีอาจจะรถชนตุย มาเนี่ยถามว่าใครจะรับผิดชอบนะเคสกรณีแบบนี้ถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจโดนรถเฉี่ยวชนมาเนี่ยโดยที่ไม่ได้ตั้งจุดตรวจนะครับไม่มีกลวยไม่มี อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแต่ตัวของเขาแล้วก็เสื้อสะท้อนแสงครับอืม วันหนึ่งเขาโดนมารถเฉี่ยวชนมาเนี่ยจะทำอย่างไรเอออันนี้เป็นคำถามแล้วกันนะครับถามไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถามไปถึงท่านจเรนะครับนะที่ ท่านกำลังดูแลอยู่นะครับเรื่องรัฐบาลก็ยังไม่ไปถามครับกำลังวุ่นว้าวุ่นกันอยู่นะเออ แต่อยากจะเห็นนะครับงานกี่ยุคกี่สมัยนะครับตรงนี้ ผมมาอยู่กรุงเทพมหานครนะครับจะเห็นจนแบบชินตาแล้วแต่ผมก็ไม่เคยเหยียบหรอกเนาะ เออเราก็รู้อยู่แล้วนะครับเราขับรถในกรุงเทพ เราก็ใส่ใจครับเรื่องกฎวินัยจราจรเนี่ยถือว่าใส่ใจจนผมนะครับได้มาเป็นนักรบด่านเถื่อน ได้มาประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ทุกคนเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรเพราะเราไม่มีอำนาจที่จะเอานะครับตัวหนอนมามาวางเรียงกันไม่ให้รถที่ปาดเนาะเออเราทำได้แค่นี้เราประชาสัมพันธ์รณรงค์ อย่าไปเหยียบเส้นทึบนะครับถ้าไม่เหยียบตำรวจเขาก็ไม่จับหรอกนะครับ เราก็ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าที่ตำรวจนะครับนะ เออ นี่ เห็นไหม ส่วนมากรถหรูเนี่ยโดนกันเยอะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร อืมหลงกันเยอะเลยนะครับหลงทาง หลงทางเสียเวลา หลงปาดเส้นทึบในเสียตังค์นะครับนะ <laughs> เออ นี่รถมาใช้บริการโอ้โหเยอะเลยนะครับนะขอกำลังเสริมหน่อย เอามาทั้งโรงพักเลยดีไหมนะครับเพราะว่าลูกค้ามันเยอะเสียเหลือเกิน อุ้ยตาสะออนครับพี่น้องเลยปาน เอื้อนไว้ยังก่อน ปาน ปานปลาเขาไส้ไหม บ้านผม บ้านผมเพื่อนมาปลาเขาไส้เนาะเออ ขอพูดภาษาอีสานหน่อยนะครับถ้าคนอีสานก็ก็จะนะครับตรงนี้ตรวจจุดจุดจุด ด้วยครับอ๋อใช่เหรอครับ ก็แล้วแต่ประสบการณ์ใครครับอาจจะมีก็ได้แต่เราไม่เห็นนะครับใครที่มี ประสบการณ์ดีๆครับเข้ามา คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแต่ด้วยความสุภาพครับอย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจเนาะ ขอฝากไว้แล้วกันนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศครับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับป้อมประนอม ก็ ฝากติดตามไว้นะครับเรื่องราวข่าวสารดีๆแบบนี้ เรื่องกฎจราจรต่างๆจุดไหนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและก็ต่างจังหวัดนะครับป้อมประนอมก็จะมาประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ทุกคน เข้าถึงนะครับจุดยืนดักต่างๆนะ <laughs> เออต้องใช้คำว่าเข้าถึงจุดยืนดักต่างๆเออนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับนะผมโดนบ่อยเส้นนี้เสียเวลาแต่ถ้า เจอตำรวจคนหนึ่งแกจะให้จ่ายตรงนั้น เออจ่ายตรงนั้นเลยเหรอครับนะ คือใบสั่งนะครับใช้ได้สามสิบวันแต่ก่อนเจ็ดวันนะครับไม่เกินสามสิบวันทุกวันนี้พรบปรับเป็นวินัยก็ออกมาแล้วนะครับคุณสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับท่านผู้ชมอืม ใช้สิทธิ์ได้นะครับ อ่ามันจะมีครับข้างล่างนะครับชัดเจนเลย ทุกวันนี้ใบสั่งรูปแบบใหม่ออกมาครับ ชัดเจนนะครับนะ อืม นี่ครับยืนดักกันแบบนี้แหละครับ ถ้าไม่เจอกล้องก็ทั้งทั้งวันหรือไม่คุณคิดเอาเองแล้วกันผมผ่านมาผมก็เห็นครับวันนี้ผมผ่านมาเห็นเขายืนดักนะครับผมก็ต้องมาประชาสัมพันธ์หน่อย ให้ทุกคนนะครับ ไม่ปาดไม่ฝ่าไม่แทรกไม่เบียดนะครับนะเออ แค่นี้แหละครับนะป้อมประนอมก็ดีใจแล้ว อืม นะฝากไว้นะครับเป็นอุทาหรณ์แล้วกันสำหรับสายปาดนะครับทั้งหลาย ที่มือใหม่มือเก่านะครับ มีสองจุดนะครับท่านผู้ชม มี ตรงข้ามกับ มอเกษตรหรือโรงพยาบาล วิภาวดีนะครับนี่นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับนี่ตรงข้ามกับ โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ครับ อืม ไม่รู้ว่าตำรวจจะดูไลฟ์สดผมหรือไม่เนาะ เออ ยืนดักกันใหม่ครับแต่ถ้าดูไลฟ์เขาจะไปนะครับแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจดูไลฟ์นะอาจเขาจะไปก็ได้เนาะ ก็ชมไปด้วยกันครับนะ ความสุภาพ ถ้าเขาหันหน้ามาทางผมไปว่าเขาดูไลฟ์แค่นั้นแหละเนาะ <laughs> ทำถูกทำไปเลยครับนะไม่ต้อง กลัวอะไรครับเหมือนเราเนี่ยครับอืมเหมือนมีคนบอกว่าเออทำถูกทำไปเลย เปลี่ยนช่องนะครับเปลี่ยนช่องทางในเส้นทึบโดนทุกลายใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใครที่สายปาด ให้ดูการทำงานก็ประมาณนี้แหละครับนะ แต่แยก หลักสี่แจ้งวัฒนะมีหรือไม่อันนี้เรายัง ไม่ได้ไปพบเจอเนาะ ประจำสองตู้ ประมาณนี้นะครับอย่าไปปาดเส้นทึบนะครับทุกคน ป้อมประนอมขอฝากแล้วกัน